เนอะแล้วดูเพื่อนเรามันทำอะไรน่ะโอ้โอ้โอ้เรียบร้อยโดนซัว ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับการตามล่าหาของฟรี ยู จี ซี วันนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้ของที่เราจะมาหาทั้งหมดก็คือเจ้าสร้อยสามเส้นนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้หรือว่าทำยังไม่ได้ยังไงนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าวิธีการทำทำยังไงบ้างพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก็ก่อนอื่นเลยหลังจากที่เราเข้า map มาแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเข้ามาเราก็จะเจอเลยว่ามันจะเขียนว่า ฟรี ยู จี ซี นะครับผมซึ่งสร้อยสามเส้นนี้ สามารถรับได้จากการ win โดยการเราชนะฉลามหรือว่าเราเป็นฉลามและชนะผู้เล่นนะครับผมโดยเส้นที่หนึ่งเนี่ย Blue Chain นะเขาให้เราเก็บทั้งหมดสิบ win นะครับผมส่วนเส้นที่สองเขาให้เราเก็บทั้งหมดสี่สิบ win นะครับ ส่วนเส้นที่สามเนี่ยเราต้องชนะทั้งหมดสองร้อย win แล้วเราต้องเป็นผู้เล่น เอ็ม วี พี ด้วยนะครับผมผู้เล่น เอ็ม วี พี เนี่ยก็จะได้มาจากเราเป็นที่หนึ่งนะครับไม่ว่าถ้าเป็นคนชนะเราก็ต้องยิงฉลามให้ได้เยอะที่สุดนะครับส่วนถ้าเป็นฉลามเราก็ต้องฆ่าให้ได้เยอะที่สุดนะครับส่วนวิธีการเล่นง่ายๆครับรอเลขข้างบนมันนับหมดเดี๋ยวมันก็เริ่มแมทให้เองครับผมส่วนในตัวเกมจะเป็นไงเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ดูนะครับผมเนี่ยครับมันก็จะมีเวลานับอยู่นะครับว่ากี่วิกี่วิพอหมดเวลาเนี่ยเขาก็จะให้เราไปเลือกตัวนะครับว่าใครจะได้เป็นฉลาม อ่านันนี้ผมเป็นฉลามนะครับผมอ่าก็มาดูกันวิธีการเล่นฉลามว่ามันจะขี้โกงสักแค่ไหนนะครับผมผมบอกเลยว่ามันโกงจริงนะครับโกงแบบไม่มีอะไรมากั้นบอกเลยอ่าตอนนี้เราก็เจอเป้าหมายแล้วนะ สวบ สวบสวบ อืม ห้าวเหรอจ๊ะห้าวเหรอจ๊ะ สวบ สวบหมดไม่สนว่าลูกใคร เอ๋ตัวเอง เย้ยน้องเขียว ทำอะไรอะ น้องเขียวทำอะไรอะสวบ <laughs> เธอทำนี้มีคนไหมจ๊ะ ไม่มีขอพังก่อนละกัน หืม หืม ใครยิงเราสวบ สวบอย่างเดียว มาดิ กับพี่ละน้องสวบ สวบนี่สวบ หมดนะหมดไหมสวบหืมหืม อย่ามาห้าวกับพี่เรียบร้อยครับก็แค่นี้นะครับสำหรับการเป็นฉลามก็ง่ายๆมากเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่ามันขี้โกงมากนะครับสำหรับใครที่ได้ฉลามเนี่ยถือว่าโชคดีไปนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นของคนนะครับใครที่ได้เป็นคนเนี่ยเขาก็จะให้เรามาเลือกเรือก่อนนะครับผมว่าเราจะอยู่เรือลำไหนนะครับเราก็เลือกไปเลยนะครับ อ่าอย่างนี้ผมเข้าเรือโพนี่มานะครับผมแล้วเขาก็จะนับเวลาอีกรอบนึงเนี่ยครับแล้วเราก็จะเข้ามาอยู่ในแมปกันนะครับ พอทีนี้แล้วเนี่ยเจ้าฉลามก็จะถูกปล่อยตัวออกมานะครับผมซึ่งวิธีการเอาตัวรอดเนี่ยเราต้องฆ่ามันให้ตายหรือว่าเราต้องหนีให้ได้นะครับภายในเวลาที่ข้างบนเขากำหนดไว้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับอย่างนี้สองร้อยห้าสิบสี่เราก็ต้องหนีให้ได้นะครับไม่งั้นเราก็ต้องฆ่ามันทิ้งซะก่อนที่มันจะฆ่าเราก่อนนะครับผม เฮ้แล้วเพื่อนขับเรือมากองกันอย่างนี้บอกเลยนะฉลามมาทีนะ รวบหมดนะอืมหวานเจี๊ยบ
ใจตัวเอง
นี่ไงหวานเจี๊ยบใครได้ฉลามแบบนี้ถือว่าขี้โกงเลยนะเพราะมันค่อนข้างดีกว่าชาวบ้านเขานะครับก็แรงครับเวลาเรายิงมันเนี่ยยิงเลือดมันก็ลดแค่นิดเดียวนะครับผมเพราะปืนเรากากกว่าปืนเราใช้ปืนลูกซองอยู่เลยเราก็ลองยืนไปครับเผื่อไอ้ฉลามมันไม่เห็นเรานะครับผม ใครที่เข้ามาเล่นมันก็จะมีอยู่สักสองอย่างมั้งถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีขี่ฮอด้วยซึ่งขี่ฮอคนค่อนข้างได้เปรียบเลยครับเพราะฉลามเนี่ยจะสู้เราไม่ค่อยได้ บ่อขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลครับแมปนั้นใครได้ฮอก็ถือว่าโชคดีนะครับ นะแล้วดูเพื่อนเรามันทำอะไรน่ะโอ้โอ้โอ้เรียบร้อยโดนซัว <laughs> หวานเจี๊ยบฉลามบอกหวานเจี๊ยบนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่เจ็ดสิบวิแล้วนะครับผมไอ้ฉลามก็ไม่เห็นเรานะ หรือว่าเห็นแล้วยังไม่เห็นเราก็ยืนนิ่งๆไว้ครับกั้นหายใจไป อืมมันหมุนเร็วๆเนี่ยผมมาละหวั่นใจ สาม สอง หนึ่งเรียบร้อยครับผมอันนี้ก็ถือว่าเราชนะแล้วนะครับเพราะฉลามฆ่าเราไม่ได้เห็นไหมเขาจะบวกมาให้หนึ่งวินนะครับผมก็เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบสิบวินนะครับสำหรับใครที่จะเอาสร้อยสีฟ้านะครับก็เป็นกิจกรรมง่ายๆกิจกรรมหนึ่งนะครับผม อ่าละครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ของฟรีชิ้นนี้นะก็อย่าลืมเข้ามารับกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อี พี หน้านั้นผมจะไปทำอะไรตอนนั้นก็อย่าลืมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ